การบริหารจัดการหนี้ในปัจจุบันประสบปัญหาและไม่สามารถปล่อยกู้ให้กับสมาชิกได้ แต่หมู่บ้านทุ่งเชิงดี หมู่ที่สอง ตำบลทุ่งคาวัด อำเภอละแม จังหวัดชุมพร ซึ่งหมู่บ้านทุ่งเชิงดีสามารถจัดการกับการบริหารจัดการหนี้ในชุมชนได้ จากที่นางลั่งเฮี้ยงโอพัง ผู้ใหญ่บ้าน หมู่บ้านทุ่งเชิงดี ได้กล่าวถึงการจัดการบริหารจัดการหนี้ จนทำให้คนในชุมชนมีวินัยทางการเงิน และมีผลกำไร สามารถเพิ่มทุนในชุมชนได้อย่างต่อเนื่อง
สวัสดีค่ะฉันนางนางแก้วหูปังผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลหนองราวัดกาอำเภอละแมจังหวัดชุมพร กรรมการเดินลานด้วยก็เป็นกรรมการออมทรัพย์ด้วยก็ตั้งมาหนึ่งตัวเลือดหนึ่งสัญญาแต่เล็กมันเป็นลูกโซ่ ในชุมชนปูนประมาณสี่ตัวเป็นลูกโซ่แต่ว่าแกปัญหากันในชุมชนตามประชาคมว่าต่อไปให้กู หนึ่งตัวเรือนหนึ่งสัญญา เอ็นด้วยหรือไม่จะมาเน้นด้วยต่างหมด เรื่องนี้แต่ว่าเป็นลูกโซ่หมดแล้วก็มาปูนสัญญาหนึ่งตัวเรือนหนึ่งสัญญาแล้วการเนี่ยมาเป็นปัจจุบันทุกวันในหมู่บ้านก็มันดีขึ้น
กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง หรือกองทุนเงินล้าน หมู่บ้านทุ่งเชิงดี ร่วมกันบริหารกองทุนในวงเงินกว่า สองล้านบาท จัดตั้งคณะกรรมการตามระเบียบข้อบังคับ ปี พ.ศ. สองห้าห้าเก้า จำนวน เก้า ราย ซึ่งนายจรูญ ชูกล่อม ประธานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เล่าว่า เมื่อก่อนหมู่บ้านได้รับเงินกองทุน เริ่มต้น หนึ่งล้านบาท จากนั้นมีการเพิ่มทุนมาเรื่อยๆ จากการมีสมาชิกกองทุน หกสิบห้า ราย มีสมาชิกที่กู้ยืมเงิน ยี่สิบหก ราย เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ต่อคน เนื่องจากสมาชิกให้ข้อสรุปว่าการกู้ยืมเงินแต่ละครั้งไม่เพียงพอแก่การนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้
กลุ่มออมทรัพย์ของหมู่บ้านทุ่งเชิงดี มีนางสาวเนื้อน้อม วังสว่าง ดำรงตำแหน่งประธาน โดยมีสมาชิกทั้งหมด หกสิบห้า คน สมาชิกที่กู้ยืมเงินภายในกลุ่มออมทรัพย์มีทั้งหมด สาม คน การเงินในกลุ่มออมทรัพย์นั้น มียอดเงินคงเหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ยอดเงินปล่อยกู้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งคิดดอกเบี้ยร้อยละหกต่อปี
กองทุน กขคจ บ้านทุ่งเชิงดี หมู่ที่สอง ตำบลทุ่งคาวัด อำเภอละแม จังหวัดชุมพร มีสมาชิกที่สามารถกู้ได้ทุกคน แต่การกู้นั้น จะมีสมาชิกที่จะต้องมารวมครบกันในที่ประชุมถึงจะกู้กันได้ ยอดเงินจากธนาคารและของลูกหนี้คงเหลือจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาท การคืนเงินตรงตลอด โดยจะไม่มีการติดตามหนี้ เพราะจะมีการแจ้งล่วงหน้า หนึ่ง เดือนในการประชุม จะมีการหักค่าบำรุงประมาณ สองร้อย บาท คณะกรรมการทั้งหมดมี เก้า คน
หมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หรือ กองทุน อพป ก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก่อตั้งขึ้นมามีภารกิจหลักในการดำเนินงาน สาม อย่างคือ หนึ่ง งานพัฒนาบริการ สอง งานพัฒนาบริหารหมู่บ้าน และ สาม งานรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน มีเป้าหมายในการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนให้สูงขึ้น เงินอุดหนุนหมู่บ้าน อพป หมู่บ้านทุ่งเชิงดี มีเงินอุดหนุนเป็นจำนวนเงิน แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหก บาท โดยนางล่างเฮียงโอพัง ประธานกองทุน อพป เล่าว่า หลังจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้งดการให้กู้ยืมเงินอุดหนุนดังกล่าว เนื่องจากมีกองทุนกขคจ กองทุนเงินล้าน และกองทุนออมทรัพย์ มีเงินให้กู้ในวงเงินที่สูงกว่า ปัจจุบันกองทุน อพป หมู่บ้านทุ่งเชิงดี มีการจัดประชุมประจำเดือนทุกวันที่ สิบสี่ ของทุกเดือน เพื่อดำเนินการสนับสนุนตามนโยบายของรัฐ มีการวางแผนพัฒนาตำบล จัดสรรงบประมาณเข้ากองทุนพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชน มีแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ มีการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติธรรมชาติ และดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้าน
ส่วนใหญ่แล้ว สมาชิกของแต่ละกองทุนจะกู้ยืมเงินเพื่อจัดทำสวน ปรับปรุงสวน ค้าขาย เลี้ยงวัว เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงผึ้ง ซื้อพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ หนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา ช่วยให้สมาชิกมีการปลดหนี้ แค่สัญญาเดียว ไม่เป็นหนี้ลูกโซ่ สมาชิกหาเงินมาปลดได้แบบไม่ทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อน ไม่เกิดการกู้ยืมเงินหนี้นอกระบบ สมาชิกมีเงินเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนตนเอง และยังมีสวัสดิการ กองทุนการศึกษา เงินทุนกลุ่มเกษตรกร หมู่บ้านทุ่งเชิงดี เงินทุนผู้พิการและเด็กแรกเกิด